การแข่งขันวิทยาสัประยุทธ์ การประลองปัญญาของเด็กมัธยม โดยใช้วิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือ ก็ได้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศของสายแผ่นดิน หรือสายภาคกลางแล้วนะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ผมเชื่อว่าอาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนต้องอึ้งไปตามๆกันเลยครับ โดยโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ ตราชั่งใหญ่ ชั่งของเล็ก ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะนำของที่มีน้ำหนักเพียงไม่กี่กรัม มาชั่งกับตาชั่งแบบนี้ และจะต้องตอบให้ได้ว่าของชิ้นนี้หนักเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบกันได้ในวิทยาสัประยุทธ์ครับ
วิทยาศาสตร์นั้นอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
นี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการแบบนี้ครับได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการนั่นเองครับเอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องเข้มข้นแล้วก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวเพราะว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของสายแผ่นดิน หรือว่ารอบชิงชนะเลิศเพื่อหาแชมป์ของสายนี้นะครับสองทีมที่ว่านั้นประกอบไปด้วย
โรงเรียนที่จะมาสับประยุทธ์กันในวันนี้ก็ได้แก่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนใดจะเป็นแชมป์ในสายแผ่นดินของเราในวันนี้ต้องติดตามชมกันครับ โดยโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ ตราชั่งใหญ่ชั่งของเล็ก ผู้เข้าแข่งขันต้องออกแบบกลไกหรือสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถชั่งน้ำหนักของที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบ กรัม โดยจะต้องใช้ตราชั่งที่ทางรายการกำหนดให้ ซึ่งจะเป็นตราชั่งขนาด หกสิบ กิโลกรัม ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองโรงเรียนไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าสิ่งที่ต้องชั่งนั้นเป็นอะไร รู้แต่เพียงว่าของนั้นมีน้ำหนักไม่เกิน สามสิบ กรัมเท่านั้นครับ อาจารย์วรวรงค์รักเรืองเดช บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์สุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิด บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท และอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์สติยาลังกาพิน บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท และหัวหน้าโครงการบริหารโครงการพิเศษจากสสวท และดาราผู้สังเกตการณ์ในวันนี้ก็คือ คุณบีมกวี นักร้องนักแสดงชื่อดังของเรานั่นเองครับ
ของเล็กๆที่เราจะชั่งกันในวันนี้ครับคือพลอยกับเพชรที่จะชั่งในวันนี้คิดว่าตาชั่งชั่งกิโลผักผลไม้จะชั่งได้ไหมแต่พวกเขาต้องทำให้ได้ถ้าพร้อมทั้งสองทีมแล้วเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้
ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับ ว่าของที่มีน้ำหนักไม่ถึง สามสิบ กรัมนั้น เมื่อชั่งกับตาชั่งใหญ่ของเราแล้ว เข็มนี่แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูความคิดของน้องๆกันครับว่า จะประดิษฐ์กลไกอย่างไร ให้สามารถชั่งเพชรเม็ดนี้ให้ได้ครับ
เอาของแค่ สามสิบ กรัมเนี่ยครับมาชั่งบนตาชั่งร้อยโล มันเท่ากับว่าคุณต้องเพิ่มขนาดของของให้ใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น
หลักการของพวกหนูนะคะ ก็มีอยู่สองหลักการใหญ่ ๆ ก็คือหลักการของคานและก็หลักการของการแทนที่น้ำค่ะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ ก็จะมีกล่องอะคริลิกค่ะสองกล่อง
ครับ
ค่ะเราก็จะมีกล่องที่มันเล็กกว่านี้ค่ะ อยู่ข้างใน
ครับ
อุปกรณ์ก็คือกระบอกของเรานะคะ ก็ได้แนวคิดมาจากการแทนที่ของน้ำแข็งอะค่ะ เวลากินน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใส่น้ำแข็งลงไป น้ำก็จะล้นออกมาใช่ไหมคะ ก็เลยแบบเออตรงน้ำล้นเนี่ยเคยเรียนมาว่ามันสามารถใช้หาปริมาตรของสารของที่เราจะต้องการรู้ได้อะค่ะ ก็เลยนำมาใช้กับระบบของเราค่ะ ค่ะหลักการทำงานนะคะ เราก็จะใส่น้ำไว้ในอะคริลิกอะค่ะใส่ให้เต็ม
ครับ
แล้วก็จะมีการเจาะรูไว้ค่ะ
ครับ น้ำลดลงมา
เวลาเรากดใช่ไหมคะ พอน้ำมันขึ้นมาถึงระดับที่เป็นรูน้ำก็จะล้นออกมา
อลังการงานสร้างมากมาทำการประกอบกันเลยดีกว่าครับ ต้องเอาไอ้สิ่งเนี้ยครับ อะคริลิกกล่องนี้ครับซ้อนเข้าไปด้านในแต่ว่าตอนนี้เราขาดอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
คานครับ
คานใช่ไหมฮะที่เอามายึดใช่ไหมครับโอเคไปหาคานกันที่ห้องสารพัดวัสดุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปทางนี้เลยครับเชิญเลยครับ
ดูข้างล่างครับ มันลงถึงนี้เลยลงถึงนี้เลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน
ใช้นี่แทนได้ปะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
อลูมิเนียมตัน
หนักดีด้วยนะ
ลองตีหัวดูว่าแข็งอยู่อะถ้าแข็ง
เออหนัก
โอ้โห
แรงพอ
ใจเย็นครับ
เอาละครับน้องๆหาของมาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะได้ของไปนะครับ ต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมค่ะ
ครับพร้อมครับ
ฟังคำถามดีๆครับ ทำไม กินสับปะรดแล้วจึงแสบลิ้นครับ ผมมีช้อยให้เลือกสองข้อนะครับ ข้อกอไก่ครับ เป็นเพราะว่าเส้นใยเนี่ยที่มีมากในสับปะรดเนี่ยบาดลิ้นขณะที่เราเคี้ยวนั่นเองครับ
อืม
หรือขอไข่ครับ เอนไซม์ในสับปะรด ย่อยเนื้อเยื่อลิ้นในขณะที่เราเคี้ยวครับ น้องๆปรึกษาได้เลยครับ
พอเรากินอาหารเสร็จใช่ไหมก็แบบให้เรากินไอ้แกนสับปะรดเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อแบบมันจะมีเอนไซม์ออกไปช่วยย่อยอาหารอะทำให้ไม่อ้วน
อืม มันเกี่ยวอะไรกับแสบลิ้นวะ อืม
ก็อาจจะย่อยลิ้นไง
เออว่ะย่อยลิ้นจน
เอาแล้วเส้นใยมันบาดลิ้นเป็นไปไม่ได้เหรอ
ผลไม้ที่มีเส้นใยเยอะก็มีเต็มไปหมดเลย
มีเยอะแยะ
ครับผม
มันก็ไม่น่าจะทำให้บาดลิ้นได้ค่ะ
อืมไม่น่าจะเกี่ยว
อืมงั้นเราตอบ
ขอไข่ครับ
ขอไข่ครับ
ชัวร์นะ
ค่ะ
ชัวร์
ชัวร์ครับ
เอาละครับน้องๆตอบว่า
ครับผม
ข้อขอไข่ค่ะ
ขอไข่ครับ
ข้อขอไข่นะครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ถูกต้องครับ เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าสับปะรดนะครับมีเอนไซม์โบมีเลนนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์นะครับเป็นกรดอ่อนๆสามารถย่อยโปรตีนได้นะครับเอนไซม์จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองที่ลิ้นนั่นเองนะครับจึงมีอาการแสบลิ้นหลังรับประทานสับปะรดนั่นเองครับโหเก่งมากๆนะครับ
ครับ ครับผม
ตอบถูกแล้วรับของไปเลยเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อได้คานมาแล้วก็ลุยกันต่อทันทีครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอาของที่เราต้องการชั่งเนี่ยมาไว้ในตรงนี้ค่ะ ตัวคานนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีภาชนะรองรับน้ำ
ครับ
และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาชนะที่เราต้องใส่ของที่ต้องชั่งค่ะ ก็คือเพชรนั่นเองค่ะ ตรงคานนะคะ ก็จะมีระบบไฟหลอดไฟไว้อะค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปในนี้เรื่อยๆค่ะ
จ้ะ
ทำให้คานมันสมดุล หลอดไฟก็จะดับ
อืม
แสดงว่าคานเราสมดุลแล้วค่ะ
ครับผม
เราก็จะมาดูกันต่อว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าของเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ แล้วเราก็มาดูอัตราส่วนของกระบอกกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ไออันเล็กๆเนี่ยค่ะ
อัตราทดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็น
หนึ่งต่อเท่าไหร่นะ
หนึ่งต่อสองร้อยค่ะ
หนึ่งต่อสองร้อย
แต่ว่าเรามี สองกระบอกใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สองร้อยบวกสองร้อยจะเป็น
อืม
หนึ่งต่อสี่ร้อยค่ะ
หนึ่งต่อสี่ร้อย
แต่ว่าเราก็ต้องมาดูคานเราอีกทีค่ะ มันเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอัตราส่วนรวมของทั้งระบบเราเนี่ยเป็นอัตราส่วนก็คือ สี่ร้อย ต่อห้ากับ ห้าร้อยเนี่ยมาคูณกัน ก็จะได้อัตราส่วนออกมาก็คือ หนึ่ง ต่อ สองพัน ค่ะ ก็หมายความว่าเมื่อเราชั่งน้ำหนักตรงนี้ได้ สอง กิโลกรัมก็คือ สองพัน กรัมใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะได้น้ำหนักตรงนี้ก็คือ หนึ่ง กรัม
ครับ
ค่ะ งั้นระบบของเราก็จะดูที่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ควบคู่กันไปค่ะ
อ่า
จะว่าง่ายๆเลยก็คือระบบของเตรียมน้อมนั้นมีอัตราส่วน หนึ่งต่อ สองพัน ถ้าชั่งน้ำในตาชั่งใหญ่ได้ สี่ กิโลกรัมก็เท่ากับ สี่พัน กรัมแต่เทียบน้ำหนักในกระบอกเล็กได้ สอง กรัมและเมื่อนำเพชรที่ต้องการชั่งไปใส่ไว้ในที่ชั่งรอน้ำไหลลงมาในกระบอกเล็กจนหลอดไฟดับและก็ทำการอ่านค่าน้ำหนักที่ตาชั่งใหญ่แล้วมาเข้าสูตรคำนวณก็จะได้น้ำหนักที่แท้จริงของเพชรนั่นเองครับ และเมื่อกลไกสำเร็จก็เปิดโอกาสให้ผู้ชมในสตูดิโอและผู้เข้าแข่งขันฝ่ายตรงข้ามเข้ามาดูผลงานของตนเองพร้อมกับตอบข้อซักถามนั่นเองครับ
น้ำในถังนี้ไว้ใช้ทำอะไรครับ
อธิบายโดยละเอียดนะครับก็คือน้ำมาใช้สอง สองที่ครับหนึ่งคือปริมาตรน้ำล้นฮะให้น้ำมันล้นออกมา แล้วก็ใส่ในกล่องข้างบน เพื่อเป็นน้ำหนักกดลงมา เวลาหมุนเนี่ยครับจะได้หมุนได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีน้ำหนักช่วยให้มันลงมาแล้ว
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เรามาดูน้องจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเขาแก้โจทย์ตาชั่งใหญ่ชั่งของเล็กกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับ
คือในเมื่อเราเราได้มวลมาหนึ่งมวลแล้วเนี่ยมันมีขนาดเล็กเกินไปเราก็นำมันมาขยายซะในอัตราส่วนที่เท่ากันครับ
เราจะมีแนวคิดอย่างสองหลักเลยครับคือใช้คานในการเพิ่มมวลวัตถุแล้วก็ เอาวัตถุที่ได้เนี้ยไปขยายด้วยน้ำ
ไอเดียมาจากการ์ตูนครับเหมือนเราเห็นไฟฉายขยายส่วนของโดเรมอนเนี่ยมันทำให้น้ำหนักมากขึ้น เราเลยใช้หลักการเดียวกันครับแต่เราไม่ได้ขยายขนาดแต่เราขยายน้ำหนักให้มันมากขึ้นครับ
ตรงนี้จะเป็นโครงสำหรับที่ทำให้เราใส่คานลงไปครับตรงที่ปลายคานด้านยาวครับตรงนี้ครับเราจะทำเป็นที่ใส่ของที่เราจะชั่งเข้าไปครับคือเมื่อเราใส่ของลงไปคานจะเอียงลง คือน้ำหนักฝั่งนี้จะมากกว่าฝั่งนี้ครับดังนั้นเราจึงใส่น้ำเติมเข้าไปครับเพื่อให้คานกลับมาสมดุลอีกทีเราได้น้ำตรงนี้มาแล้วใช่ไหมครับเราจะเอามันไปใส่หลอดแก้วยาวครับแล้วเราจะเอามาเทียบกับกล่องอะคริลิกใหญ่ครับที่ความสูงระดับเดียวกันเนี่ยครับผมจะได้มวลมากกว่าในนี้หนึ่งร้อยเท่าครับผมคานตอนแรกเลยจะเพิ่มช่วยเพิ่มน้ำหนักมาก่อนแล้วหนึ่งต่อยี่สิบครับหรือก็คือยี่สิบเท่าครับ
ครับผม
แล้วมาผนวกเข้ากับอันนี้อีกก็จะเพิ่มได้ทั้งหมด สองพัน เท่าครับผมซึ่งจะทำให้ของที่ละเอียดเป็นห้ากรัมเนี่ยครับถูกเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน เท่าซึ่งก็คือสิบกิโลฮะทำให้เราสามารถอ่านบนตาชั่งนั้นได้ครับผมโอเคอันนี้
คานอลูมิเนียมนะครับ
ครับในคานตัวนี้ครับขนาดทั้งหมดของมันคือ สองร้อยแปดสิบหกครับแล้วจะมาแบ่งช่วงจุดหมุนของคานเราครับที่ตรงนี้ยี่สิบหกครับ และตรงนี้สองร้อยหกสิบครับ
เจาะรูทะลุลงไปเลยฮะสองด้านนะโอเค
ช่วยตัดเหล็กฉากตามขีดสีดำให้หน่อยครับ
ตาม mark เลยนะครับครับผมตาม mark เลยครับ
ต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อครับ
ต่อไปหาตัวที่เราจะใส่พลอยอะครับต้องหาอะไรที่แบบรูปร่างแหวกลงมาให้ใส่ของแล้วไปอยู่ตรงกลางคล้ายๆกลวยพวกนี้มากกว่า
อ้าวถ้าไม่มีไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยอยู่แล้วไง
ครับ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ห้องสารพัดวัสดุดีกว่านะครับ
ครับผม
เอาของดีกว่านะไปพี่น้องเวลามีไม่เยอะ
ไป
ทางนู้นทางนู้นเป็นไงทางนู้น
เฮ้ยนี่มานี่มานี่แล้ว
เออ
นี่ใช่ป่ะใช้ได้ป่ะเนี้ย
นี่แหละใช้ได้เลย
ใช้ได้ป่ะ
ได้ได้
ได้เลยขนาดขนาดโอเคเลย
ได้
โอเค
แต่ก่อนที่ได้ไปนะครับต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับพร้อมนะครับฟังคำถามดีครับคำถามถามว่า ถุงน้ำ ที่เขาแขวนตามตู้อาหารทั่วไปนะฮะถุงน้ำนะครับ ไล่แมลงวันได้อย่างไรครับ เคยเห็นใช่ไหมครับ
เคยครับ
ในตู้กับข้าวนะฮะที่เขาแขวนกันไว้นะครับ ผมมีช้อยเลือกสองข้อนะครับ กอไก่ครับถุงน้ำเนี่ยจะสะท้อนแสงเข้าตาแมลงวันครับ ทำให้แมลงวันเนี่ยตาพร่ามัว ก็เลยเข้าไปตอมอาหารไม่ถูกครับ หรือขอไข่ครับ แมลงวันเนี่ยจะมองเห็นภาพตนเองจากถุงน้ำครับเหมือนกระจกนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำให้ตกใจครับคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูครับ จึงบินหนีไปครับอืมเอาละครับน้องๆปรึกษาได้เลยครับ
เวลาเรามองไปร้านอาหารเนี่ยปกติแสงมันก็เข้าตาเราแล้ว
ใช่ ไม่งั้นถ้าจะให้เห็นตัวเองไม่ตั้งเป็นกระจกไปเลยนะ
ใช่
เออ
ฮะ
ครับ
เอาละครับน้องๆตอบว่า
ข้อกอไก่ครับ
ตอบข้อกอไก่นะครับเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยแมลงวันมันก็อยู่กันเป็นฝูงครับและหน้าตาแมลงวันมันก็เหมือนกันแยกไม่ออกครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมันกลัวตัวเองจริงๆเนี่ยมันตัวมันเจอหน้าเพื่อนมันมันก็คงตกใจแล้วก็บินหนีไม่มาตอมด้วยกันหรอกครับ
เอาละครับตอบมาแล้วนะครับ
คิดว่าครับ ครับ
ถ้าเจอเพื่อนกันนี้ตกใจแน่นะอาจจะหนีก็ได้นะครับ
ครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ถูกต้องครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตาของแมลงวันนะครับมีอยู่ สอง ชนิดนะครับก็คือตาเดี่ยว สาม ตานะครับแล้วก็ตารวม สอง ตานะครับ ตาเดี่ยวจะช่วยให้แมลงวันเนี่ยมองเห็นในระยะที่ไกลครับ ส่วนตารวมจะประกอบด้วยตาเล็กๆ รูปหกเหลี่ยมหลายหมื่นแสนตานะครับเรียงต่อเนื่องกัน โดยตาเล็กๆเนี่ยรูปหกเหลี่ยมนี้นะครับจะช่วยในการรับแสงสว่างได้ทุกมุมนั่นเองครับแหมแต่ก็ตอบมาถูกนะครับ ได้ของมาแล้วเพราะฉะนั้นเชิญกลับไปทำอุปกรณ์ต่อเลยครับเชิญ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อืมอืมว่าตัดมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้กรวยเราก็ได้แล้วนะครับ
ครับ
อุปกรณ์ตอนนี้พี่ช่างเขาตัดมาให้แล้วถึงเวลา
ประกอบ
ประกอบเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลามาลุยกันดีกว่า
ครับผม
หลังจากที่เสียเวลาอยู่นาน น้องๆ ก็เริ่มลงมือประกอบอุปกรณ์กันแล้วล่ะครับ ซึ่งกลไกของสวนกุหลาบรังสิตนั้น มีอัตราส่วน หนึ่งต่อ สองพัน เช่นเดียวกับเตรียมน้อมนั่นเองครับ
คือกลไกของพวกผมนะครับจะเริ่มจากที่เราใส่เพชรที่ทีมงานให้มาครับ
ครับ
เข้าไปในนี้ครับแล้วเราจะค่อยๆใส่น้ำ ในขวดที่เราตั้งไว้ครับ เพื่อให้คานกลับเข้าสู่สมดุลของมันครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจากตัวนี้ครับ มาใส่หลอดเล็กของเราครับ
ใช่ครับ
เพื่อจะคำนวณหาความสูงของมันครับ แล้วเมื่อเราได้ปริมาณของหลอดเล็กแล้ว เราก็จะมาเทียบกับเป็นตัวนี้ แล้วก็วัดจากตาชั่งกิโลเพื่อคิดกลับครับ
อืมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
ครับผม
ถ้างั้นพี่หมดห่วงแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน
ครับ
และเมื่อสวนกุหลาบรังสิตทำกลไกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดโอกาสให้ผู้ชมในสตูดิโอ และผู้เข้าแข่งขันฝ่ายตรงข้าม เข้ามาดูผลงานพร้อมกับตอบข้อซักถามครับ
คือน้องอ่ะใช้น้ำเทียบกับน้ำหนักของพลอยใช่ป่ะ แล้วเวลาน้องอ่ะเอาน้ำไป ใส่เออไม่ว่าจะเป็นหลอดทดลองแล้วก็มาใส่ในเนี่ยคือมันต้องมีน้ำหนักที่มันสูญเสียไปอ่ะตรงเนี้ยน้องจะแก้ไขปัญหายังไง
ตรงตรงนี้ครับน้ำหนักที่สูญเสียไปของเราตรงนี้มันจะไม่ได้เยอะมากครับเทียบเป็นหยดๆเลยดีกว่าพอเช่าชั่งตรงนี้เสร็จนะครับเราจะ นำไปใส่ในหลอดแก้วเล็กครับซึ่งตรงนั้นนะครับเราจะสามารถมองคลาดเคลื่อนได้
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มาถึงช่วงสำคัญอีกหนึ่งช่วงแล้วนะครับนั่นคือช่วงของการนำเสนอจะทำให้เราได้รู้กระบวนการในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ของเขานะครับที่จะทำให้ตาชั่งที่ชั่งผักผลไม้ใหญ่ๆนี่แหละครับเอามาชั่งของชิ้นเล็กๆอย่างเช่นเพชร ที่วันนี้ขนาดก็ไม่ได้เล็กนะครับใหญ่เหมือนกันนะฮะจะสามารถชั่งได้ความละเอียดเท่าไหร่จะผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงโรงเรียนแรกที่จะขึ้นแท่นนำเสนอก่อนเลยนะครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ เชิญครับ
กลไกของเรานะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองกลไกหลักๆซึ่งสำคัญและก็ต้องทำงานอย่างสัมพันธ์กันค่ะ
ผมก็จะพูดถึงคานก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลไกแรกที่สำคัญมากคุณเดียวถึงช่วยกางแขนหน่อย ถ้าเกิดผมมีคานตัวนี้ครับมีขนาดของคานเนี่ยครับยาว ห้าหน่วยและอีกฝั่งหนึ่งยาวแค่หนึ่งหน่วยสมมติว่าช็อกโกแลตผมหนึ่งกรัมใช่ไหมครับผมต้องวางช็อกโกแลตอีก ห้าก้อนก็คือห้ากรัมเพื่อให้น้ำหนักของคานสมดุลขึ้น เห็นไหมครับพอคานสมดุลแล้วเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าคานสมดุลแล้วมีวิธีใดบ้างครับหนึ่งใช้ตาดูสองใช้หูฟังอ๋อไม่ใช่ครับเราใช้ไฟดีกว่าครับถ้าเกิดน้ำหนักไม่สมดุลเนี่ยครับผมจะตั้งให้ไฟเนี่ยครับอ่ะไม่สมดุลไม่สมดุล ผมจะให้ไฟสว่างครับผมถ้าเกิดน้ำหนักสมดุลแล้วปุ๊บไฟดับได้ เราจะใช้อันนี้ครับหลักการก็คือใช้สวิตช์ครับเราจะมีลวดทองแดงอันนี้ครับติดอยู่กับคานแล้วมีขั้วไฟฟ้าครับผมถ้าเกิดคานไม่สมดุลเนี่ยครับน้ำหนักอยู่ตรงฝั่งของของที่เราชั่งมากครับมันก็จะกดถูกสวิตช์ของเราทำให้
คาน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 ลง
เกิดการนำกระแสไฟฟ้าติดขึ้นครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราวางของให้สมดุลก็คือ เติมน้ำหนักลงไปในฝั่งนี้ คานก็จะสมดุลแล้วก็จะลอยออกจากสวิตช์เล็กน้อยครับทำให้หลอดไฟดับครับผมอ่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นกลไกการแทนที่น้ำครับ คือสามกระบอกที่บรรจุน้ำอยู่นะครับเราจะมี อะคริลิกที่เล็กกว่าอีกอันนึงทำหน้าที่เหมือนลูกสูบที่ดันลงไปเพื่อแทนที่น้ำทำให้น้ำมันมีระดับสูงขึ้นและล้นออกมาตามท่อพวกนี้ครับกระบอกเล็กใช่ไหมครับจะไหลลงมาสู่บีเกอร์ที่แขวนอยู่ที่คานท่อสองท่อเนี่ยครับที่ออกจากกระบอกใหญ่สองกระบอก จะลงไปสู่ถังน้ำที่โหยหิวครับ
การคำนวณของเราเนี่ยจะได้อัตราส่วนของทางระบบมาก็คือหนึ่งต่อ สองพัน กรัมนั่นเองค่ะก็วิธีการดูของเรานะคะเราก็แค่ใส่กรัมลงไปตรงของที่เรามีให้วางใช่ไหมคะแล้วเราก็หมุนน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าคานจะสมดุลเพราะฉะนั้นเราก็จะหยุดการทำงาน
ครับ
แล้วก็ไปดูที่เครื่องชั่งใหญ่อย่างเดียวเลยค่ะถ้าสมมุติเรามองเครื่องชั่งใหญ่เห็นว่าน้ำหนักของน้ำที่เราได้เนี่ยคือสองกิโลกรัม จะมีค่าเท่ากับ สองพัน กรัมใช่ไหมคะแสดงว่ามวลที่เรามาใช้เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งกรัมค่ะ ต่อมาก็ลองคิดดูเหมือนกันถ้าสมมุติเราอ่านค่าตาชั่งได้สี่กิโลมวลที่เรานำมาชั่งเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่คะ
สองกรัมครับ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก
บ
จินตนาการเนี่ยอาจจะนำพาคุณไปสู่โลกที่เพ้อฝันและไร้สาระ แต่ว่าถ้าคุณปราศจากจินตนาการเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาดูครับสวนกุหลาบรังสิตครับ มีคำถามอยากถามเตรียมน้อมไหมครับ
ผมอยากจะถามว่าตอนที่เราหมุนนะครับ ตอนที่คานสมดุลแล้วครับ แต่ยังมีน้ำที่อยู่ในท่อยังอยู่ใช่ไหมครับ น้ำมันไหลมาก็ทำให้คานเปลี่ยนไม่สมดุลแล้วครับอยากถามว่าเขามีการแก้ปัญหาในจุดนี้ยังไงครับ หรือว่าเขาคิดทบไป
เราทำให้มันใกล้เคียงกับการ dropper ครับ
จะไหล
ไหลมาเป็นหยด
อ๋อไหลเป็นหยดเลยฮะ
หยดหยดหยดลงมาทีละหยดทีละหยด
เห็นไฟกระพริบเราก็หยุดการทำงานแล้วค่ะ
อ่าเพื่อนบอกค่อยๆทีละหยดทีละหยดครับ
คือพี่สงสัยว่าเมื่อกี้บอกแทนที่น้ำใช่ไหมครับ ทีนี้พี่สงสัยทำไมต้องใช้กระบอกอันใหญ่สองอัน
แล้วทำไมไม่ใช้ใหญ่ใหญ่มาก
เออใหญ่ๆ
ถ้าสมมติเราใช้เป็นสามกระบอกใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมติเราต้องใช้ชั่งมวลสามสิบกรัม เราก็ต้องใช้น้ำหนักถึงเก้าสิบกิโล
ครับ
กิโลได้แค่หกสิบกิโลอะค่ะ
อ๋อมี
เดี๋ยวจะมีความคลาดเคลื่อน
บัญญัติยางด้วย
ระบบของเราเนี่ยนะคะถ้าบังคับว่า ไม่ใช้น้ำให้เปลี่ยนน้ำเป็นของเหลวอย่างอื่นนะคะระบบของเราจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง
ก็ขอพูดว่าไอ้ที่ผมกลัวกันก็คือตัวว่ากลัวว่าอาจารย์จะให้ของเหลวมาแบบค่าความหนาแน่นมันสูงอะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอะคริลิกผมอาจจะแตกได้แล้วทำให้ความหนาแน่นของไอ้ความหนาของอะคริลิกหนาขึ้นแกนเนี่ยครับแกนที่เป็นตัวเกลียวตลอดเนี่ยครับให้มันใหญ่ขึ้น
ก็จริงๆก็คือจะมีทั้งของเหลวที่ความหนาแน่นมากกว่าและน้อยกว่าน้ำใช่ไหมคะจริงๆอยากให้พวกเราอธิบายวิธีการคำนวณที่เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองเพราะว่าสัดส่วนการเทียบก็จะไม่เหมือนเดิม
อัตราส่วนจะเท่าเดิมตลอดครับ
คือไม่ว่าจะเป็นของเหลวชนิดใดก็ตาม
ใช่ครับ
อัตราส่วนยังเป็นเท่านี้เหมือนเดิม
ความแน่นความแน่นของสารผมใช้ตัวเดียวกันหมดความแน่นของน้ำผมใช้น้ำตัวเดียวกันหมด
ครับ
ครับ
เป็นไงฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหถูกต้องนะฮะอ้าวปรบมือหน่อยครับโลหรือความหนาแน่นนี่ฮะค่าค่าความหนาแน่นหรือค่าโลในทางฟิสิกส์นี่นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะโลมันตัดกันได้ในสมการถูกไหมฮะจากน้ำหนักมาเป็นของเหลวและจากของเหลวไปเป็นน้ำหนักอีกที มันก็เลยทำให้สมการนี้การเปรียบเทียบที่อัตราส่วนเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอย่างใดนะฮะเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
ขอบคุณครับ
เอาเชิญ มาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนกันบ้างสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ
จากปัญหาที่เราได้มาเนี่ยครับเราก็เลยเลือกวิธีที่จะใช้การขยายมวลนั่นเองครับ ในการขยายมวลตัวเนี้ยเราจะใช้เป็นมวลเปรียบเทียบครับคือมวลเปรียบเทียบตัวเนี้ยจะมีอัตราส่วนต่อมวลนะครับมากกว่ามวลที่เราชั่งผมก็จะมาขยายมวลของผมซึ่งมีขนาด ไม่เกิน ห้าถึงสามสิบ กรัมเนี่ยครับไปเป็น สองพัน เท่าครับซึ่งจะทำให้ผมอ่านค่า ห้า กรัมเนี่ยได้เป็น สิบ กิโลครับ ทำให้สามารถไปมองบนตาชั่งได้นั่นเองครับผม โดยเราจะใช้หลักการของ คานครับในช่วงแรก พอเราเอามวลเนี่ยครับไปชั่งที่คานนะครับ เราจะใส่น้ำตรงนี้เพื่อให้คานกลับมาสมดุลอีกครั้ง พอเราได้น้ำมานะครับ โดยเราใส่หลอดเล็กตัวนี้หลอดเล็กตัวนี้ครับจะมี พื้นที่หน้าตัดเนี่ยประประมาณหนึ่งตารางเซนครับผมที่ความสูงหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะได้น้ำมาหนึ่งร้อยกรัมครับผม
ตารางเซน ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเราจะไปขยายพื้นที่หน้าตัดครับคือพื้นที่หน้าตัดตัวเนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งตารางเซนเราจะขยายให้มันเป็นหนึ่งร้อยตารางเซนครับผมซึ่งเมื่อเรานำสองระบบนี้มารวมกันเราก็จะได้น้ำหนักเพิ่มที่เพิ่มขึ้น
ตารางเซน หนึ่งร้อยตารางเซน
สองพัน เท่านั่นเองครับผม
อืมจากน้ำหนักของวัตถุไปแปรเปลี่ยนเป็นน้ำหนักของน้ำ
ใช่ครับ
และจากน้ำหนักของน้ำก็ไปแปรผันไปขยายทำให้เป็นจำนวนเท่าอีกอีกส่วนหนึ่งคือหนึ่งร้อยเท่า
ขยายไป ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็จะกลายเป็นทั้งหมด สองพัน เท่าได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่านี่คือระบบโดยรวมนะครับเจาะลึกกันนิดนึงเป็นยังไงฮะ
สมมุติตัวเข็มไอ้ลูกศรสีแดงนี่ครับเป็นเข็มนั่นเองนะครับ เป็นเข็มเข็มที่ชี้ระหว่างสเกลครับ โดยผมขอขยายความนิดถ้าเกิดเราใช้ตาสายตาคนมองนะครับเราจะขยายได้แค่หนึ่งในสี่ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราใช้อันนี้ครับเราจะเป็นการเพิ่มความละเอียดให้มากขึ้นไปอีกครับ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ
ครับ
คือส่วนของเข็มที่ชี้นั่นเองครับ ครับสมมุติอัตราส่วนระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้คือไม้บรรทัดของเราครับเราวัดได้อัตราส่วนเท่ากับสิบเซนแล้วช่วงนี้ครับเราตัดที่ ห้าเซนนั่นเองนะครับห้าส่วนสิบครับแล้วเราจะคูณด้วยสองร้อยเข้าไปก็คือหนึ่งสเกลเนี่ยห่างกันสองร้อยกรัมครับคือเป็นการเพิ่มความละเอียดของเราให้มากขึ้นไปอีกครับ
อ่าความละเอียดนะครับจะมากขึ้นไปอีกจากการไม่ใช่ใช้สายตาในการวัดนะฮะแต่ว่าใช้ความละเอียดในแนวเฉียงด้วยนะครับทำให้สเกลมันละเอียดมากขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับก็คือมวลของวัตถุที่ต้องการหาครับ
บน อ๋อ
ครับ
ครับคือพลอยครับแล้วส่วนนี้ครับคือมวลของน้ำที่เราได้จากการ
ชั่งบนตาชั่งครับ
นั่นคือมวลน้ำสุทธิที่เราชั่งได้บนตาชั่งครับ
ครับแล้วเมื่อเราเอาวาง ที่ใส่น้ำไปบนตาไออะคริลิกไปบนตาชั่งครับมันก็จะมีน้ำหนักตั้งต้นของมันอยู่ครับแล้วก็ลบด้วยตัวนั้นออกไปครับ
ลบน้ำหนักอะคริลิก
ครับ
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 ส่วนด้วยความสูงเล็กเนี่ยคือความสูงของหลอดเล็กครับแล้วหารด้วยความสูงของหลอดอะคริลิกที่เราต้องการเป็นอัตราส่วนการเพิ่มขยายของเรานั่นเองครับส่วน A เนี่ยก็คือพื้นที่หน้าตัดของหลอดเล็ก ส่วน A ใหญ่เนี่ยก็คือพื้นที่หน้าตัดของหลอดใหญ่ซึ่งจะเป็นอัตราส่วนเดียวกันครับเราทำเป็นอัตราส่วนครับแล้วเราจะคูณด้วยความหนาแน่นของน้ำเข้าไปครับ
นั่งสมาธิตามแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
น้องอิดจากสวนกุหลาบรังสิตนี่ อธิบายสูตรแบบนี้ อย่าว่าแต่พี่บ๊อบเลยครับ ผมเองก็มึนไปแล้วเหมือนกัน
จากตรงนี้ครับเราก็เจอข้อผิดพลาดมาเยอะครับกว่าที่เราจะได้ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างที่จะทำให้มันถูกต้องครับซึ่งตรงนี้ครับเบนจามินแฟรงคลินเขาเคยบอกไว้ครับว่า
ครับ
ผมไม่ได้ผิดพลาดแต่ผมค้นพบวิธีที่ทำให้ผมไม่เดินไปในเส้นทางที่ผิดพลาดนั่นเองครับผม ครับผมก็จบการนำเสนอแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
เอ้าเตรียมน้องก็ยังไงครับ
ค่ะถ้าสมมติยื่นมือลงไปปรับใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติมือมันไปโดนขวดแล้วแบบเหมือนคานเราเปลี่ยนไปเยอะเลยอะค่ะมันใช้วิธีแก้ยังไง
คานมันจะสั่นเลยนะฮะ
ใช่
คือทางเราเนี่ยเป็นคานที่ไวมากครับผมว่าเมื่อเราไปโดนมันนิดนึงครับ สุดท้ายเนี่ยมันต้องกลับเข้าสู่สมดุลของมันครับ
ครับซึ่งก็จะใช้เวลารอ
ต้องใช้เวลารอครับ
รอจนเข้าสู่สมดุลนะฮะ
ครับ
ไม่มีวิธีการอื่นใดๆทั้งสิ้น
ครับ
จะรอครับ
แล้วเราคิดว่าอะไรเป็นเป็นจุดที่ที่น่ากลัวที่สุดของเราเนี่ยที่จะทำให้เกิด error สูงสุด
คาดว่าจะเป็นตอนถ่ายโอนน้ำที่เราชั่งไว้จากคานนะครับ ตรงนั้นแหละครับคือพอเราเอาไป เทใส่ตัว หลอดแก้วของเราเนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเทพลาดไปหรือว่ามีน้ำหายไปเนี่ยครับอาจทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนตรงเรื่องเกี่ยวกับความสูงได้ครับ
ผมมองว่าไม่ไม่น่าจะใช่ประเด็นหลักถูกไหมฮะเพราะว่าเราวัดความสูงของ H พวกนี้เนี่ย จริงๆ error มันค่อนข้างน้อยฮะมันตั้งหนึ่งร้อยเซนแล้วแบบเวลาเราวัดได้เนี่ยเป็นมิลลิเมตรใช่ไหมฮะน้อยมาก น่าจะเป็นตัว A เล็กนั้นมากกว่าฮะสิ่งที่เล็กที่สุดเนี่ยถ้าเราวัดไม่แม่นเนี่ย มันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นขนาดของท่อที่เราบอกว่าหนึ่งตารางเซนติเมตรเนี่ย
ประมาณ
นั่นแหละฮะประมาณนั่นแหละฮะน่ากลัวที่สุด เพราะคุณต้องรู้แน่นอนว่าเท่าไหร่
สวนกุหลาบรังสิตเจอดอกนี้ของอาจารย์วรวรงค์เข้าไปถึงกับอึ้งเลยทีเดียวครับ
ผมเห็นว่าเครื่องมือของเราเนี่ยนะความเชื่อมั่นของผมนะคิดว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีปัญหา